ส่องเบื้องหลังช็อตเลิฟซีนบ่วงวิมาลาหลุดโฟกัสแห่แซวมิกค์ ทองระย้า เป็นอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มสุดฮอตชื่อดังแถวหน้าเมืองไทย อย่างมิกค์ ทองระย้า โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงของเขาจำนวนมากผ่านจอแก้ว และมีอีกหลากหลายผลงานหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ติดตามกันด้วย ตอนนี้หนุ่มมิกมีถ่ายละครเรื่องบ่วงวิมาลา เราได้เห็นเบื้องหลังอยู่บ่อยครั้ง ผ่านอินสตาแกรมของผู้จัดสาวหนิงปณิตา ล่าสุดหนิงปณิตาโพสต์ภาพเบื้องหลังละครบ่วงวิมาลา เป็นฉากเลิฟซีน แต่งานนี้หลุดโฟกัสจนต้องแซวเมื่อหนุ่มมิกนั้นเกร็งมากๆ จนเห็นได้ชัด เท้าของเขาทำเอาแม่หนิงแซวว่าเบื้องหลังเลิฟซีน เกร็งอะไรคะคุณทองระย้า ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นรูปถึงกับขำ พรุ่งนี้เจอกัน 20:30 น. #บ่วงวิมาลา EP 3 สนุกมาก #ตัดต่อละครวนไป #บ่วงวิมาลา #CH7HD #CH7HD Drama Society #CH7HD Entertainment #NinoBrothers_official ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวและฮาสนั่นไอจีเลยจ้า